พูดเลยในมุมของพีก่อนเลยกับเหตุการณ์
เอาคำถามอยากรู้เหตุผลในการจัด เรียกแถลงข่าววันนี้อย่างเงี้ยค่ะเรามีความร้อนใจอะไรถึงแบบอยากชี้แจงเลยนะอะไร
คือจริงๆก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาตรงนี้ก่อน คือจริงๆคือความรู้สึกไม่สบายใจมากกว่าครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยแล้วก็จริงๆได้รับรู้ข้อมูลต่างๆมาจากพี่ๆทางทีมงานด้วยครับก็รู้สึกว่าแบบอยากมาชี้แจงเองมากกว่าว่าจริงๆแล้วแบบ เราเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา ในรูปแบบใดอะไรยังไงครับ
ส่วนที่พีเข้าไปเกี่ยวข้องมีอะไรยังไงบ้างครับ
คือจริงๆตอนนั้นนะครับคือพูดก่อนเลยว่าจริงๆพีรับงานนี้นะครับผมเป็นพรีเซนเตอร์ตัว Product Boom ชื่อว่า Boom IC นะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงสายตานะครับ ของบริษัท The Icon ตั้งแต่พฤษภา ปี 65 ใช่ครับตั้งแต่พฤษภาปี 65 ประมาณปีครึ่งที่แล้วครับผมแล้วก็
สัญญากี่ปีคะ
สัญญามันกี่ปีพี่ตอนนั้นที่
สัญญา 1 ปีครับขอโทษทีนะครับ
ในเงื่อนไข
ตื่นเต้น
ในเงื่อน
ในเงื่อนไขสัญญาเขาให้เราทำอะไรบ้างคะ
ในเงื่อนไขสัญญาใช่ไหมครับผมคือจริงๆในการทำงานทั้งหมดเลยนะครับ1 ปีที่ผ่านมา ก็คือพีทำงานกับเขา3 วันก็คือมีการถ่ายภาพนิ่งครับมีการ ออกรายการ PPX กัน แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคืออีเวนต์เปิดตัว Product ครับ
แล้วอย่างอื่นมีอีกไหมแบบอีเวนท์ที่แบบจะต้องไปจอยกับเขากับคุณพอลกับอะไรแบบเนี้ย
อีพี่
ไม่มีเลยครับ อันนี้คือถูกระบุไว้ในสัญญาทั้งหมดอยู่แล้วแล้วก็ ตัวพีเองพีก็ทำหน้าที่ Present คือทำหน้าที่นำเสนอโปรโมทตัวผลิตภัณฑ์ตัว Boom IC นะครับผมอย่างเดียวเลยครับ
อย่างเดียว
เหตุผลที่ตัดสินใจรับงานนี้ณตอนนั้นคืออะไรคะ
ไม่
คือณตอนนั้นนะครับผมเป็นตอนที่พีเพิ่ง ออกจากบริษัทเก่าด้วยแล้วก็ได้เริ่มทำบริษัทใหม่ตัวเองแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ติดต่อมาคือตัวเราเองตัวทีมงานแบบทีมงานเองก็ได้เช็คทั้งหมดแล้วว่าจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์นี้ได้ผ่านการรับรองจาก หน่วยงานรัฐแล้วก็จริงๆตัวผลิตภัณฑ์ได้ผ่านอย.แล้วเราก็ได้เช็คถึงตัวบริษัทเองด้วยว่าจริงๆแล้วบริษัท ได้มีการทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ข้อมูลบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไหมคือเราก็เช็คตรงนั้นมาเรียบร้อยแล้ว
พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้พี่พีตกใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไหมคะ
แสดงว่าณตอนนั้นเราก็
ตกใจครับตกใจอยู่แล้วครับตอนนี้พี่ก็ยังตกใจอยู่ครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่สบายใจเลยจริงๆพี่เลยอยากจะออกมาพูดตรงนี้
อืม
แสดงว่าณตอนนั้นที่ตัดสินใจรับงานเขาเรายังไม่ได้ทราบเบื้องหลังเขาเลยใช่ไหมคะว่าแบบเอ้ย
เราไม่ได้ทราบการบริหารภายในของเขาว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงอะไรยังไง
ครับผมคือตัวพีเองพี่ก็จะได้รับทราบข้อมูลของ Product
อย่างเดียว
อย่างเดียวเลยแล้วก็กิจกรรมภายในบริษัทกลไกกลยุทธ์ต่างๆอะไรอย่างนี้
การตลาดการขายการจัดการ
การตลาด ไม่รู้เลยครับ
พี่ย้อนกลับไปตอนนั้นที่วันแถลงข่าว เขามีระบุไหมคะว่าเราจะต้องพูดอะไรบ้างบนเวที มีต้องบอกขายอะไรยังไงไหมคะ
สคริปต์
มีครับมีระบุมาครับว่าจริงๆแล้วเราจะต้องทำอะไรบ้างหรือว่าเราต้องขายอะไรบ้างแต่ตัวพีเองพีก็จะ ขายแต่ตัว Product ที่พีเป็นพรีเซนเตอร์เท่านั้น
การสคริปต์ของเขาอะค่ะมีอะไรที่พีอ่านแล้วขอปรับแก้บ้างไหมคือมันอาจจะมีข้อความที่เราไม่สบายใจในการที่จะ confirm สินค้าหรือตัวบริษัทเขาอะไร
ก็จะมีทีมงานนี่แหละครับผมเป็นการปรับแก้ให้ทั้งหมดแล้วคืออะไรที่มันอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงหรือจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่พีต้องการจะ present เหมือนตัว Product เองพีก็จะตัดทิ้งทั้งหมด
แสดงว่าสคริปต์ก่อนมาถึงพีนี้ทางทีมงานกรองให้เรียบร้อยแล้ว
กรองให้หมดแล้ว
พี่ขอถามได้ไหมว่าตัวสัญญามันระบุว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์มันจ่ายเงิน
สัญญาระบุว่าเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมครับผมจ่ายเงินแบบไหนคือจะแบ่งจ่าย2งวดครับ
คือเราได้เงินแค่2งวดจากการที่เป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อใช่ครับระบุในสัญญาชัดเจน
ไม่ได้มีว่ายอดขายเท่าไหร่แล้วเราจะได้
อ๋อไม่มีเลยครับจริงๆเป็นแค่สัญญาเป็นค่าจ้างเป็น ค่าแบบโฆษณาครับคือแบบโฆษณาในการโฆษณาสินค้าบูมไอซี
สัญญาระบุปีหนึ่ง
1 ปีครับหมดไปเมื่อมิถุนายนปี6
ก็คือตั้งแต่ปีหมดไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่
พี่รู้จักคุณทองไหมคะรู้จักดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ารู้จักเป็นการส่วนตัวไม่รู้จักนะครับผมเขาก็เป็นเหมือนเขาก็เป็นผู้ว่าจ้างพีให้มารับงานโฆษณาอันนี้พี่ก็รู้จักเขาในการทำงานนี่แหละครับได้เจอเขาจริงๆก็อย่างที่บอกครับ3 วันเลยใน1 ปีก็ได้เจอเขาแค่นั้นเลย
คือตอนที่เจอเขาเขามีการมาพูดคุยอะไรกับเรา กว่าตัว การที่เราเป็นพรีเซนเตอร์เขาไหม
เขาก็ไม่ค่อยพูดอะไรกับหนู
จริงเหรอ เขาไม่มีชักชวนไหมเขามีชักชวนไหม
ชวนไหมชวนเราไหมว่า
ว่าจะไม่น่าคบหรือเปล่า
เขามีชักชวนให้ไปร่วมเลย
ไม่มีนะครับ
ร่วมลงทุนหรือร่วมเป็นอย่างอื่นอยู่ใน part อื่น part ผู้บริหารของคนอื่นอะไรอย่าง
ไม่มีเลยครับอันนี้คือส่วนตัวนะครับส่วนตัวคือไม่มีจริงๆแล้วก็ ไม่ค่อยคุยอะไรกับ
เนี่ยพอทราบเรื่องค่ะสิ่งที่เราร้อนใจที่สุดคือเรื่องอะไรเอ่ยเพราะว่า
แฟนๆมากกว่าครับจริงๆรู้สึกว่าแบบเราห่วงความรู้สึกของแฟนๆด้วยแล้วจริงๆเราเป็นห่วงผู้เสียหายทุกคนด้วยมากกว่าไม่อยากให้ ทุกคน เข้าใจผิด แล้วก็อยากจะมาชี้แจงให้ทุกคนทราบว่าจริงๆแล้ว การที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรในเคสของ
แล้วเรายินดีที่จะให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดมีอะไร
ได้หมดเลยครับจริงๆยินดีให้ความร่วมมือทุกๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเอกสารทางการเงินตัวสัญญาเองหรืออะไรทุกๆอย่างที่สามารถ declare สิ่งนี้ได้หมดเลยครับ
คือตอน1 ปีที่แล้วที่เรารับงานกับเขาเราได้รับ feedback ไหมคะว่าเอ้ยผลิตภัณฑ์ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ตัวเนี้ยมันมีปัญหาอะไรหรืออะไรเงี้ยมีแฟนๆเข้ามา react กับเราไหม
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีปัญหาอะไรหรือว่ามีใครมาเรียก
ในตอนที่เราเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะเขามีแบบ
หรือมีผู้เสียหายอะไรไหมมาร้องเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยเราเคยเห็น
หรือมีแบบ มีไหม
ได้เคยรับทราบบ้าง
คือถ้าส่วนตัวนะครับผม
เออ
ไม่ถ้าส่วนตัวพี่ไม่รู้นะครับแบบไม่ได้รับทราบด้วย
เออ
ไม่ได้มี inbox หรือว่าอะไรมาส่วนตัวมาหาพีว่าเอ้ย
ใช่ไม่ได้ ใช่ก็ไม่ได้มีส่วนตัวมาหาหรืออาจจะมีแล้วพี่อาจจะไม่ได้เห็นเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้
นุก
อ่าน
อ่ะคือแปลว่าเรายังไม่ได้มีรับสารในช่วงเวลานั้นอะว่าเอ้ยผลิตภัณฑ์ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์อันเนี้ยตัวเนี้ยมันมีปัญหามีคนเสียหายคือตอนนั้นอะเราไม่ได้รับรู้เรื่องนี้
เป็นพรีเซนเตอร์
คือมันผ่านประมาณปีครึ่งแล้วด้วยพี่รู้สึกว่ามันไม่มีนะครับคือถ้ามีทางทีมพี่ว่าถ้าอาจจะต้องแจ้งผ่านทางบริษัทไป
อืม
นะฮะ
ทางบริษัทก็จะแจ้งพี่กลับมาทีแล้ว
อืม
จริง
แต่ว่าเท่าที่พี่รู้นะครับก็คือไม่มี
อืม
ได้คุยกับคุณทนายของตัวพีเองหรือยังว่าของเคสของเราอะค่ะมันจะมีผลกระทบอะไรไหมหรือเราต้องทำอะไรบ้างในแง่ของทางกฎหมายอะไรเงี้ย
คือพี่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่พี่ทำได้ตอนนี้คือให้ความร่วมมือกับทางกฎหมายนี่แหละครับผมถ้าอยากได้ข้อมูลหรือจริงๆอยากได้ information อะไรต่างๆจากตัวพี่เองพี่ก็สามารถ ให้ได้ครับแล้วก็ยินดีมากๆเลย
ตอนนี้ แปลว่าตอนนี้เรายังมีเอกสารตัวนั้นอะที่เราทำสัญญากับเขาว่าในสัญญามันระบุอะไรบ้าง
มีครับมีเอกสารทั้งหมด
การรับงานนะคะ หลังจากเนี้ยมันมีส่งผลกับเราไงบ้างการจะรับงานใครการจะร่วมงานใครการจะเป็นพรีเซนเตอร์อะไร
ก็ส่งผลยังไงบ้างจริงๆพี่ว่า ทุกๆครั้งที่พี่รับพรีเซนเตอร์นะครับอันนี้ในส่วนตัวพี่นะครับพี่ก็จะเลือกสินค้าที่ตัวพี่เองรู้สึกว่า อย่างแรกคือเลยคือพี่ชอบแล้วก็พี่รู้สึกว่าพี่โอเคกับสินค้านั้นๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปเช็คตามระบบกฎหมายทั้งหมดที่พี่บอกนี่แหละครับผมว่าจดทะเบียนบริษัทยังไงบริษัทคุณจดโดยชอบธรรมไหมสินค้าคุณผ่านมาตรฐานอะไรบ้างแล้วถ้าสมมติตัวพี่โอเคแล้วมันตรงกับความชอบพี่ก็จะรับสิ่งนั้น ส่วนในเรื่องของ ความระมัดระวังพี่ว่าพินมันก็คงมากขึ้นแหละครับแล้วก็หลังจากนี้ก็คงจะมี policy ต่างๆในบริษัทที่เราก็คงจะรัดกุมสิ่งนี้ให้มันแน่นขึ้นครับผมแล้วก็เลือกรับงานที่ เราอาจจะลงไปดู detail กับสิ่งนี้มากขึ้นด้วยครับ
ตอนที่มีการพูดคุยกันที่ไปต่อคิวต่างๆกับเขาอะครับ ตอนฟังมันมีเอ๊ะหรือมันมีสงสัยอะไรยังไงบ้างไหมครับเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวโครงสร้างต่างๆของเขาอะ
คือทางตัวบริษัทเองอันนี้พีไม่ได้รับรู้อะไรเลยนะครับคือจริงๆแล้วตัวพีเองพี present สินค้าจริงๆแล้วก็อะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัว Product จริงๆเราก็จะไม่พูดถึงสิ่งนั้นแล้วก็เราจะไม่ present สิ่งนั้นเลยครับผมอันนี้คืออยู่ในข้อสัญญาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วด้วยครับ
ตอนนั้นปรับแก้เยอะไหมครับที่บอกว่ามีการปรับแก้ข้อมูลอะไรต่างๆที่เราจะต้องพูด
สคริปต์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ปรับแก้เยอะไหมก็ต้องถามผู้จัดการแป๊บนึงนะ
ส่วนใหญ่จะแก้เรื่องอะไร
ส่วนใหญ่คือบีจะช่วยดูให้อยู่แล้ว
จริงๆที่เขาให้พูดคุณสมบัติของสินค้าคือตามงานวิจัยตามเอกสารหมดเลยไม่เราไม่ได้แก้ส่วนนั้นมันมีบ้างที่แบบให้อวย ผู้บริหาร
อ่า
อะไรอย่างนี
อะไรเราก็รู้สึกว่าอันนั้นเราขอพูดอยู่บนพื้นฐานความเป็นตัวน้องแล้วกันนะอะไรแค่นั้นค่ะ
้
ส่วนเรื่องแบบส่วนธุรกิจโครงสร้างอะไรใน part ของพีพีไม่เคยมีการพูดถึงสิ่งนี้เลยเราเลยไม่ต้องปรับแก้ไม่มีอยู่แล้วค่ะ
คือ ในพรีเซนเตอร์หลายๆคนของเขาอะค่ะมันจะมีเรื่องของการที่ต้องมาโฆษณาขายของว่าผลิตภัณฑ์เรา
อะไรอย่างเงี้ย
ยอดขายเท่าไหร่อันเนี้ยในตอนนั้นอะสคริปต์มันมีไหมคะพี่
ไม่มีค่ะเพราะว่าอันนั้นเป็นวันเปิดตัวครั้งแรก
เป็นการเปิดตัวสินค้าครั้งแรก
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวใช่
ค่ะ ค่ะแล้วไม่เคยไปร่วมงานอะไรอีกเลยค่ะ
เรื่อง <coughs> ก็นะเรื่องที่เราไม่สบายใจที่น้องไม่สบายใจ ตอนนี้บิวกิ้นอยู่ต่างประเทศได้คุยกับบิวกิ้นบ้างไหมปรึกษาหารือ
พี่มาตอบตรงมาก
น้องได้ปรึกษาหารือกับบิวกิ้นไหมเพราะปกติแล้วเรามีปัญหาบิวกิ้นก็ให้คำแนะนำเราตลอด
ครับ
ครั้งนี้เราปรึกษาไว้ก่อนตัดสินใจออกมาแถลงเนี่ย
ปรึกษาไหมจริงๆก็เขามีทางทีมไปคุย พี่อ่ะมันนึกขอโทษ
ใจเย็น
พี่จะลูก
ครับ ครับก็ปรึกษานะครับแล้วก็จริงๆก็มีการคุยกันตลอดเขาก็เป็นห่วงนะครับแล้วก็ เราจะออกมาชี้แจงอันนี้บิวกิ้นก็ได้คุยนะครับ
เขาให้คำแนะนำยังไงบ้างจนให้เราตัดสินใจออกมา
คือจริงๆเขาตามใจพี่นี่แหละครับเขารู้สึกคือพี่เองพี่รู้สึกพี่ไม่สบายใจมากกว่าแล้วพี่รู้สึกว่าแบบพี่อยากออกมาชี้แจงเรื่องนี้จริงๆเพราะว่า
สบายใจอ่ะ
พี่ก็ไม่สบายใจจริงๆพี่ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันครับบิวกิ้นเขาก็
เขาให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
กำลังใจเหรอครับ เขาก็บอกสู้ๆ
แล้วเราตอบว่า
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ feedback อะไรยังไม่มีอะไร
ยังไม่มี feedback อะไรมาแรงๆมายังพีใช่ไหม
เออ feedback ไม่ดีถึง ยังไม่มีใช่ไหมคะ
ก็ถามว่ามีไหมอาจจะเป็นรวมๆมากกว่าครับแต่ถ้าตรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่มีอาจจะเป็นการพูดถึงแบบ ดาราศิลปินอะไรอย่างเงี้ยตามคอมเมนต์ต่างๆนะครับว่าแบบจริงๆแล้วแบบ จริงๆสิ่งที่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่สบายใจจริงๆในคอมเมนต์นะครับผมอันนี้ในฝั่งของพี่นะครับคือ การที่เขาพูดว่าแบบเหมือนดาราศิลปินคือตั้งใจเพื่อแบบ
ทำให้คนเชื่อถือ
ทำให้คนเชื่อถือหรือว่าตามอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแบบทุกๆงานที่พี่ตั้งใจคือพี่ตั้งใจทำจริงๆก็
ซื้อตาม
พี่ทำมันด้วยความรักของพี่จริงๆก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบ
ในมุมของเราอะค่ะ ในวันนี้มันมีผู้เสียหายออกมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันมีแบบจากสถานการณ์ต่างๆในเรารู้สึกยังไง
มีผู้เสียหายค่อนข้างเยอะในมุมของเราเรารู้สึกไง
ใช่ใช่
เสียใจครับจริงๆพี่ว่าเหตุการณ์นี้คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับคนรอบตัวคนที่เรารักหรือใครก็ตามเลย พี่ก็รู้สึกว่าพี่รู้สึกเสียใจกับ เหตุการณ์นี้จริงๆครับ
เราเมื่อกี้น้องบอกว่าเราทำงานด้วยความรัก พอทำงานด้วยความรักเนี่ยน้องคิดยังไงกับครั้งแรกที่เขาติดต่อกับน้องมาท้ายมันกลับเป็นเรื่องคนละเรื่องและการนี้มีทั้งผู้เสียหายและอาจจะมีผู้เสียชีวิตจากการกระทำครั้งนี้ หนูคิดยังไง
ขอใหม่ได้ไหม
หนูคิดยังไงกับเหตุการณ์หนูบอกหนูทำงานด้วยความรักใช่ไหมฮะแล้วคราวนี้พี่ถามหนูว่าหนูทำงานด้วยความรักเนี่ยหนูคิดยังไงกับการที่บอสเขาติดต่อหนูมาพอสุดท้ายเนี่ยปัจจุบันนี้มีทั้งผู้เสียหายจำนวนมากมูลค่าความเสียหายจำนวนมากและหรืออาจจะมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปแล้ว
จากธุรกิจเขา
ครับ
จากธุรกิจเขา
ก็เสียใจครับพี่เสียใจแล้วก็ คือจริงๆพี่ว่าเหตุการณ์อย่างนี้ก็อย่างที่พี่บอกนะครับคงไม่แบบคงไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครก็ตามแล้วก็ พี่เองพี่ก็รู้สึกว่า ก็เนี่ยแหละครับคงเป็น สิ่งที่พี่ต้องระมัดระวังมากขึ้นแล้วก็ในการรับงานครั้งหน้าๆนะครับแล้วก็จริงๆแบบ ไม่เคยคิดว่าอยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิด
คือเหมือนก่อนตอนนั้นพีก็เช็คดีรายละเอียดอะไรเรียบร้อยถูกต้องทุกอย่างแล้วแต่พีก็ไม่ได้คาดการณ์ว่ามันจะเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกัน
ครับ ใช่คือณตอนนั้นก็ยังไม่ได้คาดการณ์ว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพราะว่าจริงๆตัวพี่เองพี่ไม่สามารถเข้าไปดูกิจกรรมทางบริษัทของเขาได้หรือกลยุทธ์การขายอะไรต่างๆของบริษัทเขาได้เลยจริงๆพี่ ก็อย่างที่บอกครับมีหน้าที่ present แค่ตัว product ตามสัญญาเลยครับ
แล้วก็ถือว่าเราเป็นคน take action เร็วเหมือนกันไม่ทำเองโดยที่ไม่โดนกดดันอะไรเลยใช่ไหมไม่ได้โดนกดดันจากอะไรเลยเราออกมาเองได้เลยแสดงความ
ใช่ ยังไม่
ก็ไม่จริงๆก็ไม่กดดันตัวเอง
บริสุทธิ์ใจ
เออยังไม่มีใครกดดันพีสังคมก็ยังไม่กดดันพีอะไรเงี้ย
ก็ยังไม่มีใครกดดันพี่แต่พี่กดดันตัวเองพี่รู้สึกว่าอยากจะ คือถ้าช่วยเหลือสังคมได้ส่วนเล็กๆพี่ก็อยากจะทำ
อย่างคนอาจจะมองว่าเขาใช้ความที่เราเป็นดาราเป็นคนที่มีชื่อเสียง มาหลอก คนอื่นเพื่อแบบมาร่วมทุนกับเขาเรารู้สึก
คือ จริงๆพี่ว่า พี่ก็ไม่อยากให้คนมองภาพศิลปินดาราเป็นอย่างนั้นนะครับหมายความว่าจริงๆแล้วตั้งใจเพื่อมาหลอกตั้งใจเพื่อมาดึงดูดเพื่อไปซื้อสินค้าอะไรอย่างเงี้ย พี่ว่าดิฉันศิลปินตัวสำหรับตัวเพลงนะครับพี่ตั้งใจทำงานทุกงานอย่างที่พี่บอกแล้วก็พี่ทำงานด้วยความรักจริงๆกับหน้าที่ที่พี่ทำพอมีคนได้รับผลกระทบจากสิ่งนี้พี่ก็ พี่รู้สึกเสียใจจริงๆครับแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยคือมันเป็นเหตุการณ์ที่พี่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วก็พี่ไม่ได้อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับแฟนๆพี่อยู่แล้วด้วย
ได้ติดต่อกลับไปหาบริษัทนี้มั้งไหม
ไม่มีเลยครับ
หลังจากหมดสัญญาแล้วพีก็ไม่ได้มี connection อะไรกับเขาต่อเนื่อง
ไม่มีเลยครับคือไม่ได้ต่อสัญญาด้วยแล้วก็ไม่ได้มีติดต่ออะไรเลยครับ
ขออนุญาตค่ะทำไมตอนนั้น
เขาไม่ติดต่อหนู
โอเคนะใครมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
วันนี้พอน้องได้แถลงวันนี้น้องได้พอแถลงข่าวเสร็จแล้วน้อง
พี่
รู้สึกยังไงบ้าง
สบายใจไหม
สบายใจนะครับ มันเหมือนเป็นเรื่องที่เราไม่ได้มีโอกาสอธิบายเนี่ยมากกว่า แล้วก็จริงๆอยากออกมาพูดตรงนี้ประเด็นหลักจริงๆคืออยากจะมาช่วยเหลือหมายความว่าช่วยเหลือการให้ข้อมูลต่างๆด้วยครับผมอยากจะเป็นส่วนเล็กๆอย่างที่พี่บอกเลยว่าในการ ช่วยเหลือ ไม่รู้ภาษาพูดยังไง ก็เป็นช่วยเหลือ
ถ้าเกิดว่าทางเจ้าหน้าที่ต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมพี่ก็ยินดีให้ความร่วมมือ
คน ใช่โอเคเจ้าหน้าที่ ใช่ครับถ้าทางเจ้าหน้าที่ ต้องการข้อมูลอะไรพี่ก็ให้ยินดีให้ความร่วมมือทั้งหมดครับ
ตอนนี้ที่อังกฤษประมาณช่วงบ่าย ตอนนี้อังกฤษช่วงบ่าย
นี่คือแฟนคลับนี่คือแฟนคลับ
เราอยากจะบอกอะไรกับบิวกิ้นไหมที่เราสบายใจ
จะไม่ต้องห่วงตรงนี้ตั้งใจเรียนไป
ภาครัฐนะมากกว่านี้เดี๋ยวจะถามวันเกิดบิวกิ้นเลยนะ
แล้วพี่ถามเลยละกันเป็นยังไงคะบ้างคะวันเกิดที่ผ่านมา
วันเกิดที่ผ่านมา
ฝรั่งเศสอังกฤษยังไงคะ
พอไหม
นี่ค่ะประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้แหละพอโอเคพอ โอเคพี่ขอบคุณมากลูกได้แล้วลูกครับ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ